งูเหลือมรัดพ่อ
เฮ้ย
รัดแขนขยับเขยื้อนไม่ได้ พ่อก็สู้นะ
เหรอ
งูที่มันรัดอยู่มันก็ปล่อยหัวออกมา งับไปที่มือพ่อ
อ่า
ขย้อนมาครึ่งแขนแล้ว
โอ้
พ่อก็ไม่รู้จะทำไงมีด
อ่า
ไอ้มีดที่กรีดยางเนี่ย
อ่า
งูมันเกือบหมดแขนแล้ว
ตัดงูเลย
ตัดแขนตัวเอง พ่อก็จับหัวงูเลย เหวี่ยง มือเดียว เหวี่ยงแขนซ้ายไม่มีก็เหวี่ยงไปปึ๊บ สายไฟฟ้า สายไฟฟ้าเดชะบุญไปโดนเสาไฟฟ้า
งูถูกช็อต
ไม่ช็อตดิมันก็กระเด้งกลับมารัดพ่อกูอีกทีหนึ่ง
โอ้พ่อมึงเรื่องเยอะจริงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นเวลาหน่อย
เออไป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 
เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านกูก่อน
เฮ้ยนี่หัวลำโพงเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มีเรื่องกุ้มใจเลยดิ
กูเนี่ยกุ้มใจกับมึงเนี่ยพ่อกูเนี่ยวิ่งหัวซุกหัวซุน
โอ้ยพอแล้ว เมื่อไหร่พ่อมึงจะตายสิวะเนี่ย
คนเราวิ่งหนีงู ก็ต้องวิ่งแบบว่าเอาตัวรอด
นี่มึงกำลังจะเล่าต่อใช่ไหม
ใช่ ก็มึงอยากรู้ไหมเหรอ
พ่อมึงอะเอามีดปักเข้ากระดูก
ใช่
แล้วเอาขามาเสียบอีกอันนึง
เสียบมีดอีกอันหนึ่ง
แล้วก็วิ่ง
วิ่งต่องูก็วิ่งตามแต่วิ่ง
งู วิ่งด้วย
แล้ววิ่งหนีงูอย่าวิ่งแค่100 เมตร500 เมตรวิ่งหนีเป็น10-20 กิโล เดี๋ยวพอท้องมันถลอกเป็นแผลมันก็ยืนอยู่ตามเรา อ้าวกูพูดถูกไหม เนี่ย
กูมาหามึงทำไมวะเนี่ย
ไอ้พ่อกูหนีงูพ้นแล้ว
อ่า
งูมันหยุดตาม
อ่า
ทีนี้หยุดตามทำไงพ่อก็ดีใจ
อ่า
ดีใจก็ถอดขา ถอดขา ถอดขาที่ปักมีดอยู่
อ่า
ถอดขาจะย้อนกลับไปตีงู เอาขาตัวเองนี่ตีงู
อ่า
ทีนี้งูมันก็สู้ดิ
เอาอีกแล้วมาสู้กันอีกแล้ว สู้กันอีกพักแล้วกูว่า
ก็สู้
มึงยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยมึงให้กูเล่าที
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะ
เออ
ได้เอ้ยงั้นหากินอะไรมึงกินเลยนะ
กินไม่ลงว่ะ
เอ้าทำไมวะ
ฉันเอาอกหักมาจากบ้านนอก
ไอ้เรื่องอกหักมันเรื่องธรรมชาติคนเราถ้ามันเนื้อคู่กระดูกคู่ยังไงก็อยู่ด้วยกันต่อให้สวยปานนางฟ้าต่อให้รวยล้นฟ้ามันก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้
เออ
มึงดูพ่อกูกับงูดิ
โอ๊ย กูมาเรื่องกูมึงจะพ่องูมึงอีก อกหักมาจากบ้านนอกเนี่ยคือไม่มีตังค์
ก็กูถามว่าคนเนี่ย มีกี่ล้านคนทั้งหมดเนี่ย
เกือบ70 ล้านคน
ทำไมจ้องจะมารัดแต่พ่อกู ถามว่าถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็คือเนื้อคู่ ที่จะต้องมาเจอกัน
กู เออ
กูพูดถูกไหม
ถูกแต่นี้ทางพ่อแฟนกูเนี่ยชอบคนรวย
เนี่ยชอบคนรวยแต่ไม่ชอบคนจนอย่างมึง
เออ
ก็มึงไม่ทำมาหากินฮะมึงเคยทำกรรมอะไรกับงูไหม งูนี่กลางคืนไม่นอนนะ
โอ้